สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิโกจันเมียวเมียวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาสิ่งที่อัปเดตในเมืองBrookhavenนั่นเองนะคะ รอบที่1,800,000,000เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ช่วยกดใจไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมิโกจันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับ มิโกะจุนจุนนั่นเองนะคะ มิโกะจุนจุนพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้ามิโกะจุนจุนพร้อมแล้วนะคะ นั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยนะคะ Let's สกีเลเก้นั่นเองค่ะ มาค่ะทุกคนมาส่วนของมิโกะจันกันแล้วนะคะ สิ่งที่อัปเดตใหม่ในเมืองBrookhavenนั่นเองนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านฟรีจะไม่เสีย Robux สัก Robux เลยนะจ๊ะ อ้าวมิโกะจุนจุนตามมาสิ โอเคค่ะ มิโกะจุนจุนก็จะเน็ตฟิตเนสหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นรหัสของเราเองนั่นเองนะคะ <laughs> มิโกะจุนจุนตามมาค่ะ มิโกะจุนจุนตามมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็เลือกบ้านที่ minimal minimal หน่อยนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะที่อัปเดต ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่อัปเดตค่ะทุกคนที่อัปเดตใหม่นะคะ ก็จะเป็นรถนั่นเองนะรถนะคะ ก็จะเป็นรถอันนี้นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ที่หมุนรอบตัวนะคะ คือมันสวยมากเลยนะคะ มันต่างกับอันเก่าที่เราขึ้นให้ดูเนาะนี่เลย นะคะมิโกะจันพร้อมแล้ว แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือมิโกะจุนจุนหายไปไหน มิโกะจุนจุนมาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหามิโกะจุนจุนมาเป็นเพื่อนก่อนนะคะ นั่นไงมิโกะจุนจุนมาแล้วนะคะ มาค่ะมิโกะจุนจุนมานั่นเลย โอเค โอ้มิโกะจุนจุนนะคะ นั่นแล้วนะคะ มิโกะจันก็ขออนุญาตดูรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนั่นเองนะคะ แบบหนึ่งสักครู่นะคะ แม่ มาค่ะทุกคนอันนี้ก็คือส่วนของใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็พามิโกะจุนจุนเนี่ยไปหาดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะคะ อาจจะหน้าเหมือนกันแต่ทรงผมไม่เหมือนนะคะ ชุดก็ไม่ค่อยเหมือนด้วยนะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มีกดจุนๆและก็มีกด จันนะคะ ไปค่ะ ดูเมืองที่อัปเดตใหม่ก่อนนะคะ เมืองอัปเดตใหม่อยู่ไหน หรือว่ามันมีแค่นี้ที่อัปเดตใหม่ หรือว่ามันมีบ้านด้วย แต่ที่ดูมาแล้วนะคะ ไม่ได้อัปเดตบ้านอ่ะ อ๋อทุกคนจำได้แล้วจำได้แล้ว เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอไปค้นประวัติก่อนว่าเมืองBrookhavenอัปเดตอะไร บ๊ายบายค่ะ